คุณครูทุกคน วันนี้ก็มีโอกาสได้มา แจกธรรมะ เพื่อให้เราเนี่ย พัฒนาจิตใจ ให้ก้าวขึ้นสู่ภูมิที่อิสระเพิ่มขึ้น เพราะว่าถ้าเราปฏิบัติได้ เราก็จะได้สัมผัสความสงบเย็นของจิตใจ นักเรียนนึกถึงลิ้นปี่ นึกถึงลิ้นปี่จดจ่อพระประคองที่ลิ้น ถึงลิ้นปี่จดจ่อประคับประคองไว้เนี่ย จิตจะมาสงบง่ายความรู้สึกจะมาสงบใต้ลิ้นปี่เองโดยธรรมชาติ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องของจิต แต่เรามานึกถึงคิดถึงลิ้นปี่ แทนสิ่งอย่างอื่นแทนคำบริกรรมหรือว่า เราไปคิดเรื่องอื่น เราก็วกมาถึงลิ้นปี่ คิดถึงลิ้นปี่เป็นอารมณ์ไว้ก่อนเพื่อให้จิตเข้ามารวมเป็นฐานสร้างพลังงาน เป็นฐานสร้างพลังงานให้แก่สติปัญญาและจิตของตนเอง ถ้าเราปฏิบัติได้เราก็จะได้รับหรือว่าสัมผัสความสงบร่มเย็นให้แก่จิตตนเอง โรงเรียนก็จะเพิ่มรัศมีความเย็น ถ้ามีผู้ปฏิบัติได้หลายคน ตั้งใจจดจ่อ บางคนเข้าใจว่าคำว่าจดจ่อจิตก็มีโอกาสผ่านในขณะที่นึกจดจ่อ คือจิตหลุดพ้นจากเชื้อความยึดมั่นถือมั่นหรือว่าความหลง ทีนี้เรากับเพ่งเนี่ยนึกเพ่งจี้ไปที่ลิ้นปี่ เพ่งจี้ประคองแล้วก็จี้ไปที่ลิ้นปี่เพื่อให้ อาสวะหรือว่าสิ่งที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นหรือเรื่องของกิเลส จะได้หลุดร่วงออกจากจิตจากใจ แต่กระจัดกระจายออกจากจิตจากใจของเรา เราก็จะมีความ โล่งโปร่งเบาสบายเนี่ยประคองประคองแล้วก็จี้ไปที่ลิ้นปี่เนี่ย ส่วนคนไหนจี้ไม่เป็นก็นึกขึ้นไปตรงๆผ่านกลางหัวขึ้นไปตรงๆนี่เป็นวิธีการทั้งสองอย่างรูปแบบนี้ เป็นวิธีการทำให้จิตก้าวขึ้นสู่ภูมิที่มีความอิสระเพิ่มขึ้น จิตก็จะสงบง่ายขึ้น แล้ว หลวงพ่อก็อธิบายเพิ่มเติมพวกเราก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้ว่าเบา เบากายเบาใจหัวเราก็โล่งจนกว่าจะรู้ว่าหัวเราโล่ง นึกจดจ่อคิดจดจ่อพระประคองแล้วก็จี้นึกจี้นึกเพ่งประคองจี้ เพ่งเหมือนเราเพ่ง ถ้าเราเคยทำกสิณมาก่อนก็จะทำเป็นเรื่องเพ่งลิ้นปี่ ไม่ต้องไปรู้ที่จิตจิตเป็นอย่างไรจิตก็เป็นลักษณะความรู้สึก ความรู้สึกอยู่ตรงไหนจิตก็อยู่ตรงนั้น หลายๆรายก็มีโอกาสผ่านละถ้าผ่านลักษณะผ่านในจิตของเราไอ้ความรู้สึกของเราเนี่ยมันจะทะลุหนังหัวตนเอง แต่ก่อนแต่ไหนไรนี่ไม่เคยทะลุแต่พอจิตของเราผ่านแล้วจิตของเราก็จะทะลุ หัวตนเองขึ้นไป แล้วก็กระจายเป็นธรรมธาตุแล้วก็จะลงสู่ฝ่าเท้าความรู้สึกเนี่ยสังเกตความรู้สึกไป เนี่ยสังเกตความรู้สึกหรือว่านึกถึงลิ้นปี่ไปเรื่อยๆเพ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้ว่า หัวเราโล่งโล่งเบาสบายอาการของจิตโล่งเบาสบายนั่น ส่วนคนไหนที่ว่าเพ่งไม่เป็นก็นึกขึ้นไปตรงผ่านกลางหัวขึ้นไปเลย ให้สูงขึ้นไปสู่ภูมิโลกุตตรธรรม ภูมิโลกุตตรธรรมเช่นโสดาบันก็อยู่ชั้นเทพพระสกทาคามีก็อยู่ชั้นเทพอันนี้ในตำรา พระอนาคามีอยู่ที่ชั้นพระพรหมเนี่ยเราจะต้องนึกขึ้นไปจนกว่าจะถึงชั้นพระพรหมที่12ถึง16เชื้อความยึดถึงจะหลุดออกจากจิตใจของเรา ถ้าเราเพ่งที่ลิ้นปี่เราก็เพ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวภูมิมันก็ขึ้นไปเองโดยธรรมชาติ มีทั้งปล่อยขึ้นและก้าวลงสู่นิพพานเป็นได้ทั้งสองทาง ปล่อยจิตปล่อยใจวางหมดทุกสิ่งทุกอย่างจิตก็หมุนขึ้นสู่พระนิพพานเองโดยธรรมชาติ หรือก้าวลงสู่พระนิพพานก็ทะลุนรกออกไปสู่ขอบจักรวาล ก็เป็นการเข้าสู่พระนิพพานเช่นเดียวกัน นี่เราปฏิบัติเพื่ออะไรปฏิบัติเพื่อให้เรานี่ได้มีความสุขความสงบร่มเย็นแก่จิตใจตนเอง หลังจากจิตของเราเนี่ยสิ้นเชื้อความหลงสิ้นเชื้อความยึดแล้วเนี่ย มันจะมีอาการเบามีอาการมีลักษณะจิตไม่ปรุงแต่งเพิ่ม จิตจะมีความอิสระเพิ่มขึ้น หมายถึงเราคิด หรือว่าทำอะไรไปเนี่ยมันจะคล่องตัว จะมีอาการคล่องตัว แล้วจิตก็จะนิ่ง นับจากแต่ วันที่เราปฏิบัติเนี่ยถ้าคนไหนที่ว่าจิตสิ้นเชื้อความหลงหรือความยึดแล้วเนี่ย ประมาณอีก 2-3 เดือน 2 เดือนกว่าๆจิตก็จะสงบง่ายขึ้นนิ่งขึ้นจะเป็นลักษณะนี้ นะมันก็ส่งผลต่อการเรียนต่อการที่ว่าเรา รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานดีขึ้นนะเชื่อฟังพ่อแม่ดีขึ้นนั่นเอง มีความรับผิดชอบดีขึ้นเนื่องจากจิตเป็นกุศล เราก็จะได้ศีลธรรมในตัว หมายถึงจิตเป็นกุศลแล้วก็จะมีความเมตตากรุณาซึ่งกันและกัน เห็นเพื่อนมนุษย์ก็มีแต่ความเมตตาเอ็นดูซึ่งกันและกันนั่นเอง พอหลังจากจิตหลุดจากเชื้อความหลงแล้วเนี่ยระหว่าง7 วันเนี่ย จิตจะมีความคิดฟุ้งฟุ้งขึ้นตลอดเวลาพอเรารักษาจิตได้สักพักหนึ่ง จะมีความคิดฟุ้งฟุ้งขึ้นเพราะว่าจิตสะสางเขาเรียกว่าฟอกธาตุฟอกขันธ์สะสางกิเลสที่ไหลเข้ามาสู่จิตใจของเราคือความนึกคิดปรุงแต่งที่เป็นสังขาร พอเลย7 วันไปแล้วก็ประมาณวันที่8จิตของเราก็จะสงบดีขึ้น หากเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจถ้าเราปฏิบัติได้ใหม่ๆเราจะสังเกตว่าจิตของเราเนี่ยมันนิ่งมันนิ่งมันว่างมันนิ่งมันว่างมันจะสลับกันความคิดความนิ่งความว่างมันจะสลับกันอยู่ ไอ้ตัวที่ไม่ปรุงแต่งเพิ่มเนี่ยเป็นจิตอยู่ปัจจุบัน ตัวที่จิตไม่ปรุงแต่งเพิ่มแต่ทีนี้เราก็ชินกับความนึกคิดปรุงแต่งกับเรื่องธรรมชาติทีนี้เรามารู้ธรรมชาติของความนึกคิดปรุงแต่งว่าเที่ยงหรือไม่เที่ยง มันใช่ตัวตนของเราจริงไหม ความทุกข์กับความหลงหรือความยึดมั่นถือมั่น มันไม่เที่ยงมันก็บ่งบอกเดี๋ยวมันก็เกิดเดี๋ยวมันก็สลายไปเดี๋ยวก็เกิดขึ้นเดี๋ยวก็สลายไป จะเป็นอยู่ลักษณะนี้แหละ ถ้าเรานึกคิด นึกถึงลิ้นปี่เด้อ ลองนึกถึงลิ้นปี่ จดจ่อประคับประคองที่ลิ้นปี่ ลิ้นปี่ตรงนี้หนูลิ้นปี่ เนี่ยตรงเนี้ยลิ้นปี่ตรงเนี้ย นะคิดถึงลิ้นปี่ไว้ คิดถึงแล้วก็เพ่งเนี่ยพอเราคิดถึงแล้วเราก็เพ่งไปที่ลิ้นปี่ นึกจี้ไปที่ลิ้นปี่ทรงเอาไว้ที่ลิ้นปี่เนี่ย จดจ่อไว้ที่ลิ้นปี่เนี่ย กิเลสจะได้แตกออกจากจิตจากใจเราทำไม่กี่ครั้งจิตของเราก็มีโอกาสหลุดพ้นเลยหลุดจากเชื้อความยึดเชื้อความยึดกับความหลงกันมันเป็นตัวคู่กัน ถ้าความหลงหลุดความยึดก็หลุดออกไปจากจิตใจของเราเหมือนกัน นี้พอมันหลุดแล้วเราก็จะรู้เรามันจะโล่งมันจะเบาสบายหัวเราก็โล่ง ทีนี้การเรียนการสอนหรือว่าการเรียนหนังสือเราก็จะดีขึ้น อย่างเช่นจะเป็นครูปฏิบัติได้เวลากลับบ้านไปก็จะโล่งเบาสบายไม่มีสภาวะของนักเรียนหุ้มห่อ ทำให้เกิดอาการเหมือนเขาเรียกอะไรล่ะนิวรณ์ เกิดอาการนิวรณ์ หมายถึงมันคลุมมันคลืออยู่ที่จิตที่ใจ จะคิดจะอะไรก็เหมือนว่ามันสลับซับซ้อนกันอยู่ แยกไม่ค่อยออกเรื่องของขันธ์ห้า หลังจากจิตของเราทะลุหนังที่ห่อหุ้มไปแล้วนี่ มันจิตของเราเนี่ยแยกออกจากขันธ์ห้า ขันธ์ก็อยู่ส่วนขันธ์ส่วนเวทนาก็อยู่ส่วนเวทนา ส่วนสัญญาก็อยู่ส่วนสัญญาเพราะจิตเราไม่ไปยึดมั่นถือมั่น ส่วนรูปกายก็สักแต่ว่า ทรงตัวอยู่สักพักสักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องใช้การไม่ได้คือความตายก็ต้องแตกสลายไป ทีนี้เรื่องของจิตความนึกคิดปรุงแต่งก็ไม่เที่ยงจิตผู้รู้ผู้รับรู้นี่ก็ ตีความหมายก็ไม่เที่ยงเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็ไม่รู้ แต่ไอ้จิตผู้รู้ตัวนี้แหละตัวไปนิพพาน เพราะมันเป็นสภาพที่ว่าง สภาพที่ว่างกับแปลสภาพเป็นนิพพานโดยธรรมชาตินิพพานอีกอย่างหนึ่งก็คือความเย็น อาการเย็นจิตเย็นใจจิตจะไม่ปรุง ไม่แต่งเพิ่มแล้วก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นเหมือนแต่ก่อน ทีนี้เราก็เอาอารมณ์หรือว่าเอาอาการของจิตนะมาเตือนตนเองเอาไว้เป็นระยะระยะไป ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ใหม่ๆก็อาศัยเวลา สักระยะหนึ่ง ให้ตีความหมายว่าเป็นของไม่เที่ยงตัวจิตของเรานะมันจะ มาสอนเราเองง่ายๆถ้าเราปฏิบัติถึงจุดหมายแล้ว ส่วนคนไหนเพ่งที่ลิ้นปี่ไม่เป็นก็นึกขึ้นไปตรงๆผ่านกลางหัวขึ้นไปเลยถ้าเราไปผ่านตรงที่กระหม่อมหรือว่าจอมขวัญมันจะตื้อมันจะติด แต่ถ้าเราบรรลุแล้วถ้าเรานึกขึ้นไปจะมีอาการปวดหัวนิดนึงเราก็ไม่ต้องไปนึกต่อนะ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนผู้ที่บรรลุธรรมเนี่ยปวดหัวไปด้วยถ้าพูดถึงเราบรรลุธรรมแล้วนะมันจะมีอาการปวดหัว ก็รอให้ครบ10 วันเสียก่อน พอครบ10 วันแล้วเราค่อยนึกขึ้นไปตรงๆอีกครั้งหนึ่ง ผ่านใบหน้าตนเองขึ้นไปจนไปถึงชั้นพระนิพพานสติจะไปสุดแค่ชั้นพระพรหมที่20ส่วนจิตของเรานะไอ้ความรู้สึกจะทะลุขึ้นไปแล้วจะไปหมุนครบรอบสว่างครอบเหมือนครอบจักรวาล นี่จิตก็จะลงสติของเราก็จะลงไม่สามารถทรงอยู่ได้ นี่เราก็รักษาจิตตามปกติทั่วไปอย่างเช่นขณะที่ปลายจมูกเราก็ไปรู้จดจ่อที่ปลายจมูกอย่างเดียว ไม่ต้องไปรู้เรื่องของลม เพื่อให้จิตเข้ามาสงบง่ายขึ้นแต่หลังจากที่เราปฏิบัติผ่านไปแล้วเนี่ยจิตจะสงบง่ายขึ้น ถึงเราจะไม่ได้ทำสมาธิไม่ได้ทำความเพียร ตามปกติเราเวลาเรามีสติ อยากสำรวมรักษาจิตให้เกิดความสงบเพราะว่ามันจะมีกระแสดึงดูดกันอยู่ ในเรื่องของการในจิตสงบ ก็เลยเป็นปกติค่อนข้างเป็นปกติสำหรับเราเป็นวัยยัง เรียนอยู่ ทีนี้ก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเย็นจิตเย็นใจนี่เราก็ไม่ค่อยไปสนใจเรื่องที่ว่า มันทำให้จิตใจของเราในวุ่นวาย เราก็จะคัดสรรเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นว่าเราเรียนหนังสือ เราก็จะสนใจในการเรียนดีขึ้นเพื่อคะแนนสอบที่ดีขึ้น ก็จะสังเกตว่าคนที่เคยปฏิบัติก่อนหน้านี้ไปแล้วรู้สึกว่าจะเรียนดี ทางโรงเรียนหรือว่าผู้ตรวจโรงเรียนก็จะ ยกย่องว่าโรงเรียนนี้ รู้สึกว่านิ่งดีสงบเสงี่ยมดี เกิดจากสติ และจิตของตนเองนั่นแหละ พอจิตมันจะนิ่งสติของเรามันก็จะนิ่งจะไม่ค่อยเป็นคน วุ่นวาย ก็จะสังเกตตรงนี้นะแล้วก็หลังจากนี้ไปก็ประมาณสัก อาทิตย์กว่า2 อาทิตย์นี่ก็จะเริ่มนิ่งเลยแต่ว่าความสงบนี้มันจะสงบเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะ จะไม่สงบมาก สงบแป๊บหนึ่งก็จะมีความคิดฟุ้งฟุ้งขึ้น มันจะเป็นลักษณะนี้จนกว่าจะครบเดือนที่3พอเดือนที่3แล้วเข้าเดือนที่4เราก็จะเริ่มเป็นปกติคือรู้ว่าจิตสงบเราก็รู้จิตมีความคิดเราก็รู้ นั่นหมายถึงเรารู้แบบปกติแหละ รู้แบบธรรมชาติเข้าใจธรรมชาติของความนึกคิดปรุงแต่งว่าไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆสักแต่ว่าหยิบยกขึ้นมาใช้สอยระยะหนึ่งหรือว่าด้วยเหตุผลของการงานหน้าที่ แล้วก็ต้องวาง โดยธรรมชาติพอวางปั๊บเวทนาของเราก็จะถูกตัดขาดไปเหมือนเราลืม เหมือนรู้เราลืมเหมือนคิดได้แล้วลืมถ้ารู้เฉยๆมันก็ไม่ปรุงแต่งเพิ่มก็เหมือนลืมอยู่แล้วนี่สภาวะจิตที่เป็นเอง ง่ายๆถ้าเราขอให้เราปฏิบัติให้ได้ ถ้าเราปฏิบัติได้ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยตอบแทนบิดามารดาของเราไปด้วย หลังจากบิดามารดาของเราเนี่ยหรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยปู่ย่าตายายที่เลี้ยงเรามาก็จะได้บุญมากกว่าปกติเนี่ย ถ้าเราทำเพื่อกตัญญู เพื่อตอบแทนบิดามารดาเพราะว่าถ้าทำไปแล้วก็เป็นชาติสุดท้าย เราไม่ต้องมาเกิดอีก นึกถึงลิ้นปี่เด้อนักเรียนนึกถึงลิ้นปี่ คิดถึงลิ้นปี่จดจ่อประคับประคองลิ้นปี่จดจ่อไว้ก่อน คนไหนที่ว่าโล่งแล้วเบาแล้วก็จดจ่อไว้ก่อน คิดถึงลิ้นปี่ไว้ก่อนเพื่อให้จิตเข้ามาสงบ ถ้าคนไหนยังสงสัยอยู่ยังคิดว่าตนเองยังไม่ผ่านจิตยังไม่เบา ถ้าจิตของเราไม่เบาเราก็จี้เลยนึกเพ่งจี้ลิ้นปี่ถึงแม้เราจิตเราผ่านแล้วเราจี้เพ่งทีนี้มันก็จะโล่งจะไม่ติดเหมือนแต่ก่อนจี้เพ่งเข้าไปก็มีแต่โล่งโล่งอย่างเดียวก็จะเห็นจิตในขาวใสสะอาดนี่สำหรับบุคคลที่เห็น สำหรับบุคคลที่ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรก็สังเกตความรู้สึกนั่นแหละความรู้สึกอยู่ที่ไหนจิตอยู่ตรงนั้นแหละ ข้อสังเกตบางคนก็อาจจะอยู่เฉยๆไม่มีสุขไม่มีทุกข์แต่บางคนบางท่านก็อาจจะมีปีติสุขเย็นนี่อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้น ในลักษณะที่จิตหลุดจากเชื้อความหลงแล้ว สภาวะที่เราจะต้องดำเนินต่อก็คือเราอยู่ฝ่ายกุศล สิ่งไหนที่เป็นอกุศลอย่างเช่นคำพูดที่ว่า ไม่ถูกใจคนอื่นเราก็ งดเว้นเสียเป็นคำที่เป็นอกุศล เราก็พยายามอยู่ในฝ่ายกุศลก็เท่ากับเรารักษาจิต เมื่อจิตของเราไม่สะอาดเราก็สำรวมนึกถึงลิ้นปี่หรือที่ปลายจมูกจิตของเราก็จะเข้ามาสงบ ได้ง่ายขึ้นทีนี้จิตของเราก็จะมีศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์ ศีลคือการรักษาจิตเพียงข้อเดียว ศีลของเราก็บริสุทธิ์แล้ว นี่พอศีลของเราบริสุทธิ์หรือว่าจิตของเราได้รับความสงบแล้วนี่ จิตก็จะมีความเมตตากรุณาซึ่งกันและกัน ก็กลายเป็นว่าศีล สังคมที่มีศีล ห้าบริบูรณ์นั่นเอง ที่จริงเราไม่ต้องไปอาราธนาศีลห้าเพราะศีลห้ามันเกิดจากจิตที่มีความเมตตากรุณา พอจิตมีความเมตตากรุณาก็เกิดจากความสงบนี่แหละจิตถึงจะมีความเมตตากรุณานะ ทีนี้ก็กลายเป็นสังคมที่มีศีลห้าบริบูรณ์เป็นสังคมที่ดีเรื่องของศีลธรรมจริยธรรมก็เกิดขึ้น ง่ายๆทีนี้เราจะไปบอกพ่อแม่บิดามารดาของเราก็ได้ ให้เข้าไปดูพิมพ์ชื่อ ที่ TikTok ก็ได้ที่ YouTube ก็ได้ ชื่อพระชานุวรธรรมโม ให้เข้าไปดูไปศึกษาดู เผื่อพ่อแม่เราสนใจแต่ว่าหลังจากเราปฏิบัติได้แล้วประมาณสัก10 ปี 15 ปีเราจะไปบอกพ่อแม่เราอีกทีหลังก็ได้พอเราเห็นความ อิสระของจิตแล้ว พอใหม่ๆอาจจะไม่เห็นเพราะใหม่ๆเนี่ยจิตยังไม่ค่อยได้รับความสงบหรือว่ายังสลัดกิเลสออกช้าอยู่ ยังสลัดกิเลสไม่เร็วไม่เป็นปกติ ไม่เป็นวิมุตติ ก็อาจจะช้าหน่อยก็ใช้เวลาประมาณ10 ปีขึ้นไปนับจากนี้ไป15 ปีขึ้นไปนั่นแหละ จิตของเราถึงจะสลัดกิเลสได้เร็วขึ้นเริ่มเป็นปกติ ทีนี้ก็ จะลองถามเด็กในโอเดอร์หนูลองนึกถึงลิ้นปี่ดิหนูคิดถึงลิ้นปี่ด้วยเนี่ย เป็นยังไง คิดถึงลิ้นปี่ไว้ คิดถึงไว้ทะลุ หนูก็เนี่ยลองคิดถึงลิ้นปี่ด้วยเนี่ย คิดถึงลิ้นปี่นายคิดถึงลิ้นปี่ดู คนนี้ล่ะเนี่ยคนนี้ลองคิดถึงลิ้นปี่ดูเนี่ย ลิ้นปี่ ลองคิดถึงลิ้นปี่ดู คิดถึงลิ้นปี่ไว้เป็นยังไง ลองคิดถึงด้วยจิตจะได้สงบความสงบได้เข้ามาสู่จิต ได้ คิดอีกคิดอีกคิดถึงอีก จิตของเราจะได้พ้น เป็นจิตว่างแล้ว ทีนี้ก็จะไปถามนักเรียนเด้อนักเรียนคนไหนที่พอจะให้คำตอบเพื่อน ว่าอาการที่ปฏิบัติไปแล้วเป็นลักษณะไหน สายไม้ยาวถึงไหมนะ สาย คนนี้ก็ แล้วกันนะเข้ามาหาหลวงพ่อ เอาไม้ไป ถือไม้ไปเข้าเฉพาะแถวหน้านี่ก็ได้นักเรียนม.3 ก็ได้เราเป็นยังไงลองทำเอาปล่อยเพื่อนฟังเป็นยังไง มันเบาไหม มีอาการเบาโล่งหัวไหม โล่งหัวเนี่ย เอาไปให้นู่นเอาไปให้มอนั่น3 คนนั่นแหละนั่นแหละ5-6 คนก็ได้แล้ว เอาเพื่อนให้เพื่อนฟังหน่อยเร็วเป็นยังไงปฏิบัติแล้วเป็นยังไงเบาไหม อันนู้นก็ได้นนนั่นนู้นก็ได้ สายไม้ถึงไหมนะม.3เอาพูดให้เพื่อนฟังหน่อยเร็ว <laughs> มันเบาเบามันโล่งเบาสบายไหม หลังจากปฏิบัติแล้วนะหลังจากทำแล้วนะ ฮะ ลองนึกถึงลิ้นปี่ด้วยเนี่ยลิ้นปี่ตรงเนี้ย คิดถึงลิ้นปี่ด้วย จดจ่อพระพอลิ้นปี่แหละ ได้1 2 3 4 5 6 7 8เอาเพ่งด้วยเนี่ยเพ่ง ให้กิเลสแตกออกจากจิต แตกแล้วจิตวางแล้วทีนี้เอาสักพักเนี่ยเอาคนที่นั่นแถวนั้นเอาให้เพื่อนเอาไม้ให้เพื่อน เอาไม้เพื่อนนะ เอาไม้เพื่อนนะเดี๋ยวเรา จิตทะลุหนังหัวตนเองไปแล้วเอาไม้เพื่อนนะคนนั้นน่ะ เป็นยังไงลักษณะเป็นยังไง ข้างหลังก็ได้นะข้างหลังก็ได้นะ ข้างหลังนั่นไม่ใช่โน่นโน่นโน่นคนโน่นได้คนตัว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 เนี่ยก็ได้ คนนี้ก็ได้เนี่ย เล่าให้เพื่อนฟังกันเร็ว โน่นก็ได้โน่นสุดท้ายโน่น สายไม้ถึงไหม <laughs> ไม่กล้า ถ้าไม่กล้าไม่เป็นไรเอามาไม้มา ถือไม้มาไม่กล้า ไม่ได้สรุป นักเรียนก็ไม่กล้าบอกว่าเป็นยังไงปฏิบัติแล้วมันโล่งมันเบามันสบายไหม บางคนก็ไม่กล้าเนื่องจากยังไม่ชำนาญหรือว่ายังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของ สังเกตอาการของจิต หนุ่มน้อยคนนี้หนูไอ้นายคนนี้นะปฏิบัติบอกว่าโล่ง โล่งเบาสบาย อาการโล่งเบาสบายนี่แหละปกติแล้วนี่คนเราเกิดมา100 ปีก็ไม่มีโอกาสได้สัมผัส นี่เราเกิดมาไม่กี่ปีเราได้สัมผัสอาการโล่งเบาสบายแล้วเนื่องจากจิตมีความอิสระจิตไม่มีเชื้อ ที่ทำให้เรานี่ ยึดมั่นถือมั่นคอยติดตามดึงดูดจิตของเราเนี่ยให้ตกอยู่ในฝ่าย ที่ต่ำอย่างเช่นเดรัจฉานหรือว่าเปรตนรกมันมีอยู่แล้วของนี้มีอยู่ในธรรมชาติ บัญชีนรกก็เป็นบัญชีหนังหมาส่วนบัญชีสวรรค์ก็เป็นบัญชีเงินบัญชีทองเขาจะมาบันทึกไว้ด้านหลังของเราเนี่ย จะมาเขียนบันทึกเราคิดดีเขาก็มาบันทึกไว้จดบันทึกเอาไว้เป็นบัญชีเงิน ถ้าเราทำดีพูดดีหน่อยก็เป็นบัญชีทองเนี่ยเขาจะบันทึกเอาไว้หมดเลย ส่วนบัญชีไม้ไผ่เนี่ยเป็นพวกที่ว่ากรรมไม่ค่อยหนัก ส่วนบัญชีหนังหมาเนี่ยเป็นประเภทกรรมหนักกรรมพวกนี้ส่วนมากจะไปนรก นรกก็จะมีแต่ไฟแผดเผาเหมือนเราตายทั้งเป็นหรือว่าถูกไฟเผาทั้งเป็นนั่นนะ ลักษณะของนรกแต่ว่าคนที่ในนรกเนี่ย จะไม่มีการตายถึงตายแล้วก็ฟื้นเนี่ยบางจำพวก โดยเฉพาะเรื่องของวัดอย่างพระไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็มีโอกาสไปนรกได้เหมือนกัน พระที่ไม่ถือศีลไม่ปฏิบัติธรรมถ้าปฏิบัติธรรมถือศีลไม่ครบก็ไม่เป็นไรไม่ไปนรกเพราะว่าจิตไม่อยู่ใต้อำนาจของบุญและบาปคืออยู่เหนือสมมุติ ทั้งที่ว่าเราอยู่ในสมมุติแต่ว่าจิตมันไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของสมมุติ ก็สักแต่ว่าสมมุติบัญญัติเกิดขึ้น มาใช้สอยเท่านั้นเอง จิตของเราจริงๆมันจะไม่ยึดในสมมุตินั่นเองทั้งที่ว่ามีสภาวะความไอ้สมมุตินั้นไหลวนรอบจิต เนี่ยถ้าเราปฏิบัติได้ก็จะส่งผลตรงนี้เอง แล้วอายุยังน้อยด้วยถ้าปฏิบัติได้ตอนนี้ก็ ส่งผลวันข้างหน้าเราก็จะเป็นผู้ที่ว่าสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป เพราะเวทีนี้อาจจะไม่มีในตำราแต่ว่ามันอยู่ในหลักของการปฏิบัติพัฒนาภูมิจิต ก้าวขึ้นสู่ภูมิโลกุตตรธรรม วิธีที่ว่าเพ่งกับนึกขึ้นไปตรงๆเนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ย มันอยู่ไม่มีในตำรามันเป็นหลักของการปฏิบัติ น้อยคนที่จะค้นพบสิ่งเหล่านี้ส่วนมากก็จะปฏิบัติตามตำราคือศีลสมาธิปัญญาแต่ว่าวิธีสองวิธีนี้ไม่มีใครก็เพิ่งมีเกิดขึ้นในช่วงกึ่งพุทธกาลก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีของพวกเราที่เกิดในยุคนี้ หรือว่ายุคหลังๆรุ่นหลังรุ่นพวกเราก็ดีเหมือนกันเพราะว่าอย่างไรก็ต้องมีคนสืบทอดต่อเนื่องไปอยู่แล้วเพราะว่าใช้เวลาปฏิบัติแค่2 นาทีก็บรรลุธรรมได้หรือว่าไม่ถึงนาทีก็บรรลุธรรมได้เช่นกัน เพราะมันเป็นเหตุที่ทำให้บรรลุเร็วส่งผลเร็ววันนี้แค่นี้ก่อนเจริญพร เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวครูจะมาแล้ว